สวัสดีครับครูทีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แอโรบิกครูที่ EP ที่ 40 แล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเราจะเน้นท่ารวมท่าพื้นฐานนะครับไม่มีบล็อกนะครับเต้นตามได้ง่ายมากๆแล้วก็เผาผลาญได้อย่างเข้มข้นนะครับเพราะว่าเพลงที่เราใช้อาจจะไม่ได้ช้ามากนะครับ ไปกันเลยนะโอเคเริ่มต้นครับย่ำเท้า สมาธิไว้ หายใจนุ่มนวล กำหมัดหลวมๆย่ำเท้าไว้ก่อนครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ให้เราสุขภาพดีด้วยการเต้นแอโรบิกให้เป็นประจำนะครับ ทั้งเช้าทั้งเย็นหรือเวลาว่างย่ำเท้าไว้ก่อนครับ นุ่มนวลแต่แข็งแรงโอเคเกร็งลำตัว ย่ำเท้าเบาๆอย่ากระแทก ขออีกนิดนึง step touch step touch นะครับ ครูที่อยากให้ทุกคนลงน้ำหนักนะครับปลายเท้าให้เบานะครับแล้วเกร็งตัวให้น้ำหนักอยู่ที่แกนกลางลำตัว เพื่อจะได้ไม่เจ็บหัวเข่าโอเค เท้าลงน้ำหนักให้เบาจะได้ไม่เมื่อยน่องนะครับ ขอต่อเนื่อง ต่อเนื่องไว้ครับ วันนี้อาจจะท่าแขนมืออาจจะไม่เยอะนะครับเน้นการเคลื่อนไหวนะครับของขาของเท้า step touch ฟังจังหวะเพลง ก้าวแตะก้าวแตะ ยืดตัวหลังตรงครับทุกคนครับจากนั้น leg curl ขึ้นมา พับขาขึ้นมานะครับในท่า leg curl ต่อเนื่องครับ อีกนิดเดียว ไปต่อครับ leg curl ขึ้นมา ยืดอกหลังตรงท่านี้ได้ประโยชน์นะครับต้นขาด้านหลังของเรานะครับเวลาเราพับ จะแข็งแรง โอเคทุกคนครับ mambo ขวา หายใจเข้าออกนุ่มนวล ต่อเนื่องครับ mambo basic mambo basic ขอมือหน่อยครับ ปรบมือ2ครั้งง่ายๆเลยครับ รักษาจังหวะไปพร้อมกัน นุ่มนวลไว้ ทุกคนครับเดินมาด้านหน้าขาขวา4จังหวะในท่า walk forward นะครับ เดินเดินเดินแตะ เดินเดินเดินแตะ4ครั้งเร็ว1 2 3แตะ นุ่มนวลนะครับเดินแบบนุ่มนวล อย่าลงน้ำหนักแรง โอเคยัง step touch ไปครับ ยอดเยี่ยมมายืดตัว step touch ครับ basic ฟังจังหวะเพลงแล้ว leg curl ขึ้นมา พับขา ง่ายๆเพลินๆ burn ได้ดีนะครับ Leg curl ขึ้นมาครับทุกคนครับ Mambo ข้อมือ อยู่บ้านตบเสียงดังได้เลยนะ <laughs> หรือเต้นกว้างๆได้เลยฮะ Mambo ไว้ ทุกคนครับ walk forward เดินเดินเดินแตะ เดินเดินเดินแตะไปต่อครับ แข็งแรงไว้ครับ Step touch จำชื่อท่าไว้ด้วยนะครับ Step touch แล้วเวลาที่เราจะไปเต้นใน EP ที่มันเป็นบล็อกนะครับเราจะเต้นได้อย่างลื่นไหลแล้วก็จำท่าได้ง่าย Step touch basic ครับ ต่อเนื่องทุก แขนไม่เน้นวันนี้ พร้อมครับทุกคนครับ leg curl พับขาซ้ายขวาซ้ายและขวายืดลำตัว บริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังครับพร้อมครับ Mambo มืออย่าให้ขาด สะโพกได้นะนิดหน่อย ยอดเยี่ยมทุกคนครับ walk forward มาขวา เริ่มเท้าขวานะครับ1 2 3แตะ4จังหวะ ไปต่อครับ ขออีก4ชุดครับ go ขอแขนหน่อยไหม <laughs> กูตีล้อเล่นฮะไม่เอานะเอาแต่เดินพอโอเค double tap double tap double tap ไว้ ก้าวแตะง่ายๆเลย ก้าวแล้วแตะขานะครับใช้ปลายเท้าเหมือนกันนะครับ เราจะไม่เจ็บเข่าเลยนะครับถ้าเราจะ ล็อกลำตัวเกร็งไว้ให้ได้น้ำหนักจะไม่ลงเข่าเลยพยายามฝึกไปเรื่อยๆนะครับ go ก้าวแตะ double tap ง่ายๆเลยครับเคลื่อนไหวไปง่ายๆด้วยกันนะครับเส้นหลุดเส้นลืมไม่ต้องซีเรียสนะโอเคทุกคนครับ step touch step touch ด้านซ้าย ด้านซ้าย เยี่ยมมากครับก้าวแตะก้าวแตะ มาเต้นด้วยกันนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีทุกคน leg curl ฟังจังหวะเพลงฮึบ ง่ายๆนะ หลุดไม่ซีเรียสตามมาทุกคนครับ Mambo เอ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 มือ ขอมือ ที่สำคัญเวลาเต้นยิ้มไว้ฮะ <laughs> Walk forward รอบนี้ เริ่มเท้าซ้าย ตามจังหวะเพลงเห็นไหมฮะ1 2 3แตะ1 2 3แตะฟังเพลงไปด้วยเวลาเต้นท่านี้ครูทีขออีก4รอบ เดินมา ยาวๆ แขนหน่อยไหมเหมือนเมื่อกี้จำได้ไหม <laughs> ไม่เอาดีกว่า ทุกคนครับ step touch หรือใครจะใส่แขนไปด้วยก็ได้นะฮะ ไม่ว่ากัน สบายๆนะครับ เต้นไปสบายๆทุกคนครับ leg curl เนี่ยฮะพอเราเต้นให้ต่อเนื่อง ร่างกายจะเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ได้ดีมากๆนะครับ ต่อเนื่องไว้นะ Mambo มือ สอง clap clap up ปังปัง up พร้อมครับ เตรียมเดินนะ walk forward มา เดินหน้า up walk forward มาครับ เท้าซ้าย เยี่ยมมากครับ อีก 4 รอบ กระฉับกระเฉงกระฉับกระเฉง เกร็งลำตัวนะครับ เวลาเดินนะ ยอดเยี่ยม ทุกคนครับ double tap ก้าวเท้าออกไป แล้วแตะ2เยี่ยมครับ เราจะเน้นให้ร่างกายได้เผาผลาญด้วยนะครับ ทุกคนครับ จากนั้น ยกเข่าขึ้นมา จังหวะเท่าเดิม เพิ่มเติมคือยกเข่าขึ้นมาครับ แล้วเกร็งหน้าท้อง ต่อเนื่องฮึบ เราจะให้นะครับ กล้ามเนื้อทำงานให้เข้มข้นขึ้นหัวใจด้วยทำงานให้หนักขึ้นนิดหน่อย ต่อเนื่องครับ ขออีกครั้ง step touch เยี่ยมมากครับ หายใจเข้าออกนุ่มนวล โอเคครับ ทุกคนครับท่าต่อไป grapevine grapevine จำได้นะครับ ท่องจังหวะไว้ในใจ ก้าวไขว้ก้าวชิดก้าวไขว้ก้าวชิด go จังหวะแรกก้าวเท้าเฉียงมาหน้านิดหน่อยนะครับ แล้วจังหวะที่เราไขว้ขาจะไม่ชนไม่พันกัน นุ่มนวล ขออีก4รอบครับ go มา ไปกับนับหนึ่งนะครับ อีก2สุดท้าย ทุกคนครับท่าต่อไป easy walk สามเหลี่ยม ก้าวเท้าขวา ถอยขวา โอเค แนะนำว่าใครนะครับก้าวเท้าไม่ค่อยทันเต้นเล็กๆแคบๆเล็กๆแคบๆเหมือนเราเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังง่ายๆ โอเคไหมครับ ถ้าเราก้าวเท้ากว้างขึ้นขาทำงานหนักขึ้น อย่าลืมย่อเข่า easy easy ต่อไปครับ go easy ครับ go ทุกคนครับท่าต่อไป step forward แล้วย่ำเท้าม้าถอยหลัง step touch forward ทิศทางจะเป็นสลับฟันปลานะครับลองดูย่ำง่ายๆเลยก้าวแตะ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 ย่ำเริ่มเท้าไหน ถอยเท้านั้น โอเค ย่ำไปต่อครับ step touch forward 1 2 3และ4ขวาซ้าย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 1 2 3และ4ย่ำ อีก2รอบขวาซ้าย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  มือได้นะ ขอมือหน่อยโบกเบาๆ อีกไว้เลยแถมแถมแถม <laughs> เห็นไหมฮะอีกรอบถ้าขาเราเริ่มชินเราจะสามารถใส่มือได้ง่ายๆทุกคนครับ double tap double tap ไว้ก้าวแตะ ก้าวแตะ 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 ไปต่อ เยี่ยมมากครับ ต่อเนื่องครับก้าวแล้วแตะ ก้าวแล้วแตะ อีกครั้งหนึ่ง step touch ครับ step touch basic step touch basic พร้อมนะครับ ลงน้ำหนักนิ่มๆปลายเท้าเบาๆทุกคนครับ grapevine go grapevine แข็งแรงไว้ครับยืดตัวหลังตรง grapevine grapevine <laughs> ครูที่ใส่แขนไปกันนะฮะ สนุกสนุกนะครับอย่าซีเรียสเอาแต่ขาอย่างเดียวนะ easy walk easy walk ครับ ไปต่อเนื่องครับ ย่อเข่าเกร็งท้อง go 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 แกว่งแขนนะครับเดินถอยหน้าถอยหลังท่านี้ดีต่อกล้ามเนื้อต้นขามากเลยนะครับ แข็งแรง ทุกคนครับท่าต่อไป step forward 1 2 3 และ 4 ท่านี้ขอแขนด้วยดีกว่าจำได้ไหมดึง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 โบกมือไปทางเท้าที่ย่ำ go มือ น่ารักมากต่อก้าวชิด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 โบกเบาๆทุกคนครับ double tap double tap เบาๆนุ่มนวลไว้ ง่ายๆเพลินๆนะฮะแต่ burn ได้ดี double knee เข่าสองเกร็งหน้าท้องเหมือนเดิม เกร็งหน้าท้องเหมือนเดิม ต่อเนื่องไว้ครับ ต่อเลย ง่ายมาก มาต่อครับก้าวยกก้าวยกก้าวยกสุดท้าย step touch ไว้ครับ step touch basic รอบต่อไปเราจะสลับมาทางด้านซ้ายนะครับเริ่มต้นในท่า grapevine จำได้นะครับ พร้อม 4 3 2 grapevine ซ้าย go นุ่มนวล เวลาเดินนะครับผ่อนคลายทั้งจิตใจสบายๆขออีก4รอบ go ก้าวไขว้ก้าวชิด ก้าวไขว้ก้าวชิด สุดท้ายพร้อมครับ easy go easy walk นะครับ ขาซ้ายมา ต่อ แหว่งแขนเบาๆนะครับ ไปต่อครับแข็งแรงอย่าลืมย่อเข่านะครับท่านี้ อึ๊บ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับหน้าหลังหน้าหลังจำได้ไหมท่าต่อไป step forward แตะแตะแตะย่ำตามมือเลยนะครับทิศทาง step forward ย่ำซ้าย ต่อครับก้าวชิดก้าวชิดก้าวชิดย่ำซ้ายทิศทางนะครับซิกแซกขึ้นมาสลับฟันปลาขึ้นมาครับ ย่ำซ้าย ขอมือหน่อยนะ มือมา ดึงเข้าหาสะโพกมือ ง่ายมากก้าวชิดก้าวชิดก้าวชิดมือโบกเบาๆ อีก2รอบ ถอยหลังโบก สุดท้าย มา ทุกคนครับ step touch ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม step touch basic ครับ ด้านซ้ายผมขออีกรอบนึงนะครับสำหรับท่าชุดแบบเมื่อกี้นะครับง่ายๆพร้อม grapevine มา อีก2รอบครับไปกลับนับ1นะครับ อีก1รอบ แล้ว easy walk กระฉับกระเฉง เพิ่มความสดชื่นให้ร่างกายครับพร้อมครับ4 3 2 step forward ย่ำเท้าซ้าย มือเลยดึงดึงดึงขอฝ่ามือโบก อีก2รอบเร็ว ย่ำถอย ต่อครับ ถอยหลังโบกทุกคนครับ double tap ก้าวแล้วแตะ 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 ฮู้ก้าวแล้วแตะ ก้าวแล้วแตะครับจากนั้นเปลี่ยนเป็น double knee ดีต่อลำตัวและต้นขาด้านหน้านะครับ ยกเข่าสูงมา ยกเข่าสูงมาโอเค step touch ไว้ครับ step touch basic ครับ ลงน้ำหนักเบาๆ step touch basic ครับ หายใจสบายๆ ทุกคนครับ rock back แล้ว march ก้าวไขว้ก้าวไขว้ก้าวไขว้ย่ำย่ำท่านี้นะครับ rock back นะครับ ให้ทุกคนใช้การย่ำเท้านะครับ แล้วมันจะเต้นทันจังหวะ ได้ไหม ย่ำย่ำก้าวไขว้ก้าวไขว้ย่ำย่ำขออีก4ชุด ท่องจังหวะไว้ในใจเช่นเดิมนะครับ go ก้าวไขว้ก้าวไขว้ย่ำย่ำเห็นไหม ทุกคนครับ mambo ไว้ mambo basic ครับ mambo basic ไว้ก่อนนะครับ ถ้าต่อไป คล้ายๆกันเลยครับ baby mambo ย่ำ2 baby 1 2 3 4 5 6ย่ำย่ำเปลี่ยนจากการไขว้ด้านหลังมาเป็นก้าวเท้าไขว้มาหน้าย่ำ8จังหวะ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8ทันนะครับ ไปต่อครับ โอเคให้ทุกคน mambo ไว้ก่อน mambo breakdown ไว้ก่อนนะครับเบาๆมืออย่าให้ขาด ต่อเนื่องครับ หายใจเบาๆสบายๆ rock back ขวา ทุบ ไปต่อครับก้าวไขว้ก้าวไขว้ย่ำย่ำก้าวไขว้ก้าวไขว้สุดท้ายเต้นให้คล่องนะ mambo break ไว้ก่อน ได้มีช่วงเว้นวรรคได้หายใจนะครับ mambo ไว้ก่อน พร้อมนะครับ เท้าขวาเหมือนเดิม baby mambo ครับ ย่ำ baby ไปต่อ2รอบ สุดท้าย โอเคขอ step touch ครับ step touch basic ไว้เลยนะครับ ลงน้ำหนักให้เบา พร้อม 4 3 2 double knee ขอ double knee นะครับรักษาจังหวะไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวท่าต่อไปเราจะเต้นท่า cross front กันนะครับ จังหวะเท่ากับ double knee ทุกคนก้าวยกแตะยกก้าวยกแตะยกกล้ามเนื้อต้นขาจะทำงานหนักมากขึ้นโอเคไหมครับ มือ แกว่งได้จับเอวก็ได้ปล่อยก็ได้ ท่องจังหวะไว้ในใจ ก้าวยกแตะยกปลายเท้าแตะพื้นไว้ เยี่ยมครับ ไปต่อ ครูที่อยากให้ burn เยอะๆครับไปต่อก้าวยกแตะยก go ก้าวยกแตะยกขออีกครั้ง step touch ไว้ ฮู้เมื่อยไหมดีต่อต้นขา step touch ครับ ทุกคนครับ ขอ rock back ด้านซ้ายบ้างนะ4 3 2 rock back ย่ำสอง ก้าวไขว้ก้าวไขว้ย่ำย่ำ ต่อครับ อีก4รอบ ต่อครับจำชื่อท่าไว้ด้วยนะครับ เพื่อเราจะไปต่อยอดเวลาที่เราเต้นใน EP ที่มันเป็นบล็อกนะครับได้เต้นง่ายทุกคนครับ Mambo ไว้ก่อน Mambo ไว้ go Mambo basic ครับเหงื่อเริ่มมาแล้วเนาะตอนนี้เนาะ พร้อม4 3 2 baby เท้าซ้าย march baby 1 2 3 4 5 6 7 8ต่อเนื่อง ขออีก4รอบ go อีก เหยียดแขนได้นะฮะช่วยทรงตัว <laughs> โอเค เสียบทัดไว้ก่อนครับเสียบทัด basic ไว้ครับ เสียบทัด basic ไว้ ไปต่อนะครับเดี๋ยวขออีกชุดหนึ่งนะครับ พร้อม4 3 2 lock back ย่ำ lock back อีก2รอบ ให้คล่องสุดท้าย ทุกคนครับ Mambo ไว้ก่อน Mambo basic ครับ Mambo basic ครับ พร้อมนะเท้าซ้ายเหมือนเดิม Baby Mambo March Baby ต่อครับ1 2 3 4สุดท้าย โอเคขอ double knee double knee อาจจะเหนื่อยสักนิดนึงนะครับแต่อย่างที่บอก EP นี้เราจะโฟกัสเรื่องการเผาผลาญไปด้วยนะครับถ้าง่ายเพลงไม่ได้เร็วมาก ไม่ได้ช้าด้วย <laughs> ต่อครับ เกร็งลำตัว ก้าวยกก้าวยกทุกคนครับจำท่าเมื่อกี้ได้ไหม cross front ก้าวยกแต่ยก ปลายเท้านะครับแตะพื้นไว้ เบาๆหรือจริงๆนะครับถ้าใครไม่ถนัดปลายเท้าเอาส้นก็ได้นะ <laughs> ส้นก็ได้แตะเบาๆ เกร็งลำตัว ก้าวยกแตะยกก้าวยกแตะยกก้าวยกแตะยกอย่ากระแทกแรง ต่อไว้ครับ เมื่อยหน้าขาใช่ไหมฮะ เบาๆ ต่อเนื่องครับ โอเคทุกคน step touch basic ครับ step touch basic ครับ ลงน้ำหนักเบาๆลงน้ำหนักเบาๆ จากนั้นนะครับใช้ปลายเท้าแตะพื้นไว้ เบาๆแกว่งแขน แกว่งแขนเบาๆ ผ่อนคลาย เยี่ยมมากครับ ตั้งแขนขึ้นมาครับบิดลำตัวเบาๆ อย่าบิดแรงนะฮะ นุ่มนวลไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้บาดเจ็บ โอเคดันขึ้นบนนิดนึง ชูแขนขึ้นปลายเท้าแตะไว้นะครับ ง่ายๆเลย ยอดเยี่ยมครับ ขอแกว่งแขน สองข้างเลยครับ เกร็งลำตัวเกร็งหน้าท้องท่านี้ได้กล้ามเนื้อไหล่ด้วยนะ สวยงาม ทุกคนครับ ขอมือ บิดเอวเบาๆ สวยงามบิดลำตัวเบาๆ ด้านบนเลย ต่อเนื่องไว้ครับ go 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 ง่ายมาก โอเคครับย่ำเท้าไว้ ปรับนะครับจังหวะการหายใจ นุ่มนวลนุ่มนวลไม่หายใจเร็วไม่หายใจถี่ครับ โอเคครับแยกเท้านิดนึงทุกคนครับ สูดลมหายใจเข้าทางจมูกเบาๆ เป่าออกทางปาก เข้าลึก เป่าออกอย่าสูดลมหายใจแรงนะครับนุ่มนวลหายใจเข้าให้ลึก แล้วเป่าออก อีกครั้งครับเข้า แล้วเป่าออก โอเคกางแขนออกครับขอมือประสานด้านหลังก่อนนะครับขอหันข้างนะม้วนไหล่บิดสะบักดันแขนค้าง5 4 3 2 1ผ่อนคลาย ทุกคนครับกางแขนออก เอียงตัว สายตามองสูงเลยนะครับบ่าคอไหล่ไม่เกร็ง โอเคอีกครั้งนึงครับยืดเหยียดแขนตึง รู้สึกตึงด้านข้างลำตัวตึงขาด้วยนิดนึง เยี่ยมมากครับจากนั้นกางแขนออกอีกครั้งนะครับก้มตัวนะดันสะโพกไปหลังตามองพื้นนะครับมือประสานกันแล้วเหยียดแขนมาด้านหน้าครับ อย่าเกร็งคอบ่าไหล่อย่ากั้นหายใจ ตึงขาหน่อยนะครับ โอเคเปิดปลายเท้า45องศายกเข่านิดหน่อยยืดอกแล้วบิดไหล่เบาๆหายใจนุ่มนวลขออีกข้างหนึ่งหายใจเข้าจากบิดไหล่ลง ศอกข้างนี้อย่าเกร็งนะครับงอได้นะงอได้เบาๆบิดลำตัว ตึงลำตัวตึงหลังหน่อยนะ โอเคขาชิดกันมานะครับ งุ้มปลายเท้าไว้ก่อน กดปลายเท้าลงจะตึงต้นขาด้านหลังนะครับ จากนั้นกระดกปลายเท้าขึ้นแล้วก้มอีกจะตึงน่องบวกไปด้วย เยี่ยมยอดขออีกข้างหนึ่ง กดปลายเท้าลงครับ หายใจนุ่มนวลจากนั้นกระดกปลายเท้าขึ้นครับก้มตัวลง ตึงหน่อยนะครับ โอเคยืดต้นขาด้านหน้าครับพับขาขึ้น ยืดอกหลังตรงใครอยู่บ้านมีที่เกาะพิงไว้นิดนึงนะการล้มเรายืนขาเดียวนะครับ โอเคอีกข้างหนึ่ง อย่าลืมนะครับดึงให้ตึงต้นขาด้านหน้าเลยนะ ค้างไว้ครับ โอเค ยอดเยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 40 แล้วนะครับขึ้นต้นเลข 4 แล้วนะฮะสำหรับแอโรบิกครูทิแล้วก็ครูทิฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับเพจ Fit Today Studio by ครูทิด้วยนะครับแล้วก็มีเพจ แอโรบิกครูทิและช่องนะครับในแอปสีแดงชื่อแอโรบิกครูทิเช่นเดียวกันตอนนี้หลายๆท่านไปเต้นตามในช่องแอโรบิกครูทิกันมากมายนะครับครูทิรู้สึกประทับใจมากๆที่ให้ทุกคนเริ่มต้นได้ออกกำลังกายนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ไปเต้นกันบ่อยๆนะบ๊ายบาย